Bum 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 bum
ครัวฮาลาลจานอร่อย
bum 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 bum.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับกลับพบกับครัวร้านจานอร่อยอีกเช่นเคยนะครับกับผมชะรีฟอาลีนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับเชฟมาลิกตะเกียรติครับ
ครับแล้ววันนี้เราก็จะมีเมนูใหม่ๆขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามอีกเช่นเคยนะครับกับวันนี้นะครับเมนูอะไรครับเชฟ
ครับวันนี้นะครับก็เป็นเมนู ทอดมันกุ้งนะครับ
ทอดมันกุ้งมีที่มาที่ไปไหมครับ
ก็เป็นเมนูที่ได้รับอิทธิพลมาจากการทานอาหารของเขมรพวกนี้ครับก็จะเป็นการเอา เขาเอาเนื้อสัตว์นะครับไปคลุกเคล้ากับพวกพริกแกงเครื่องเทศนะครับแล้วก็ปั้นเป็นก้อนคล้ายๆลูกชิ้นนะครับแล้วก็เอาไปทอดหรือว่าเอาไปนึ่งก็ได้
ครับมันก็เลยกลายเป็นทอดมัน
ใช่ใช่ใช่ก็เลยกลายมาเป็นทอดมันวิวัฒนาการมา
อ๋อครับแต่ว่าชื่อนี่ยังไม่รู้มัน
แต่ว่าในส่วนผสมก็
ครับก็แล้วแต่เลยว่าไงครับ
จริงๆแล้วทอดมันกุ้งเนี่ยเดิมทีอะแค่ฟังชื่อเราอาจจะทานได้แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อร้านข้างนอกทั่วไปนะครับเขาก็จะมีผสมมันหมูเข้าไปด้วย
จะทานไม่ได้
ใช่ครับมันก็จะทานไม่ได้ให้เราระวังด้วยนะครับเวลาซื้อเห็นว่า
เลือกซื้อนะ
กุ้งแล้วก็เห็นนึกว่าฟรีมีแค่กุ้งอย่างเดียวที่จริงเขาผสมเป็นมันหมูลงไปด้วย
ครับในระหว่างการเลือกซื้อทอดมันกุ้งเนี่ยก็คือให้เราระมัดระวังในการเลือกซื้อนิดนึงนะครับเลือกร้านอาหารที่เป็นมุสลิมขาย
มุสลิมดีกว่าครับเพราะ
ไม่ก็สอบถาม
ที่สังเกตเห็นตามตลาดทั่วๆไปที่เคยเห็นนะครับเขาก็มี ร้านนี้อิสลามทาน
ได้อ๋อ
ส่วนใหญ่เขาก็จะเขียนแบบนี้แต่ว่าก็ให้เลือกซื้อร้านที่เป็นอิสลามดีกว่า
อ่ะได้ครับวันนี้วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างครับเชฟ
ครับวัตถุดิบวันนี้นะครับก็มีไม่เยอะนะครับเป็น เราจะมีเป็นเนื้ออกไก่นะครับ
เนื้ออกไก่
แล้วก็จะมีกุ้ง
นะครับ
ครับแล้วก็วันนี้เราเป็นทอดมันกุ้งชีสนะครับ
ใส่ชีสด้วยนะครับเราจะมีไข่ไก่นะครับ
มีไข่ไก่แล้วก็อันนี้เป็นเกล็ดขนมปังแล้วก็แป้งสาลี
ครับผมส่วนนี้ก็เป็นเครื่องเคียงไว้จัดจานนะครับชีสเป็นชีสอะไรครับ
อันนี้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะครับเป็นแบบที่ขูดฝอยมาแล้วครับหรือว่าท่านผู้ชมจะใส่เป็นพาร์เมซานชีสเพิ่มเข้าไปด้วยก็ได้อันนี้ก็จะเพิ่มความ
ยืดความเค็มอ๋อครับครับวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณเอื้อเฟื้อสถานที่ร้านอาหารไคโรสเตชันนะครับอยู่ที่ถนนลาดนิมิตรนะครับใกล้สถานียาติมทีวีนะครับเปิดบริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับหยุดทุกวันจันทร์นะครับเปิดบริการตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 083 4422 446 นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณไร่สตรอเบอรี่ทันเบอรี่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นที่พักมุสลิมที่เดียวบนเขาค้อนะครับเปิดบริการทุกวันมีร้านอาหารด้วยนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 089 697 9158 ครับ
ครับและขอบคุณร้านอาหารบัสมาลารีสอร์ทนะครับร้านอาหารบัสมาลารีสอร์ทนะครับเปิดบริการทุกวันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับเวลาตั้งแต่ประมาณ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ เรามีบริการหลากหลายเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เลือกใช้บริการกันได้นะครับ มีทั้งรับจัดงานเลี้ยงนอกสถานที่นะครับ Coffee Break หรือว่าเป็นโกนผมไฟอาหารโกนผมไฟก็จัดรับทำนะครับ แล้วก็เป็นอาหารผู้ป่วยนะครับ หรือว่า เป็นข้าวกล่องเราก็รับทำนะครับท่านผู้ชมก็ลองติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0827112124 นะครับ
สำหรับท่านผู้ประกอบการหรือว่าร้านค้าร้านอาหารท่านใดนะครับ ต้องการจะให้เราโฆษณาหรือว่าให้โปรโมทสินค้าของท่านนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์สอบถามด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าไปติดต่อที่ครัวร้านจานอร่อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ต้องการแนะนำอาหารใหม่ๆ หรือว่าเมนูใหม่ๆ ให้เราได้ประกอบอาหารหรือทำตามหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ส่งมาที่ครัวร้านจานอร่อยได้นะครับครับเดี๋ยวช่วงนี้เราก็ยังไม่ลงมือทำนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมา ทำกันนะครับกับ
เมนูทอดมันกุ้งนะครับ
ครับ
ให้บังชลิปชุบแป้ง
ก็คลุกไว้นะคลุกไปเลยนะไปครับ
แล้วก็ชุบไข่อีกทีหนึ่งแล้วก็ชุบแป้งอีกทีแล้วก็คลุกขนมปังครับ
ชุบไข่อีกทีนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ รอสุกนะครับ
Bum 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 bum.